สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ปฏิภาณ Channel นะครับวิดีโอนี้นะครับผมอยากจะมาพูดถึงนิสัยนะครับที่ทุกคนควรเลิกเป็นนะครับถ้าเกิดว่าทุกคนเนี่ยอยากจะเขียนโปรแกรมให้เก่งขึ้นนั่นเองนะครับผม เนื่องจากว่ามีนักเรียนของผมนะครับหลายๆคนนะครับไม่ว่าจะเป็นใน Channel หรือว่าในคอร์สเรียนนะครับมักจะมาขอคำปรึกษาจากผมเยอะนะครับแล้วก็ผมเนี่ยมักจะเห็นนิสัยเหล่านี้นะครับอยู่ในตัวหลายๆคนนะครับก็เลยอยากจะทำวิดีโอนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะได้ให้ทุกคนเนี่ยเห็นปัญหาแล้วก็ไปลงมือแก้ปัญหาตรงนั้นในตัวของทุกคนเองนั่นเองนะครับแล้วมันจะทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะพัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้นได้นะครับผมโอเคครับเดี๋ยวมาพูดถึงนิสัยที่ผมเนี่ยอยากให้ทุกคนเลิกเป็นนะครับว่ามันมีนิสัยอะไรบ้างที่มันเนี่ยบั่นทอนตัวเราเองในการที่เราจะพัฒนาฝึกฝนการเขียนโปรแกรมให้เก่งขึ้นนั่นเองนะครับซึ่งนิสัยแรกนะครับที่ทุกคนเนี่ยควรเลิกนะครับผมนั่นก็คือนิสัยผัดวันประกันพรุ่งนั่นเองนะครับแน่นอนว่าเรื่องตรงนี้นะครับเป็นปัญหาหลักที่ผมเห็นในคนส่วนใหญ่เยอะมากๆนะครับนั่นก็คือการผัดวันประกันพรุ่งนะครับเพราะว่าเวลาที่เขาเนี่ยมีเป้าหมายใช่ไหมครับแล้วบอกกับตัวเองว่าเราจะลงมือทำหรือว่าลงมือฝึกฝนอะไรเงี้ยแต่พอมาถึงเวลาจริงๆที่จะต้องลงมือฝึกฝนเนี่ยกลับกลายเป็นว่ารู้สึกว่าขี้เกียจแล้วก็ผัดวันประกันพรุ่งนะครับซึ่งตรงนี้ถ้าใครเป็นอยู่นะครับผมอยากให้ทุกคนเนี่ยค่อยๆแก้แล้วก็เลิกผัดวันประกันพรุ่งนะครับเพราะว่าการที่เราผัดวันประกันพรุ่งเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยพัฒนาตัวเองไปได้ช้าแล้วก็เผลอๆเนี่ยอาจจะไม่ได้พัฒนาตัวเองเลยนะครับเพราะว่าทุกคนเนี่ยเอาแต่ผัดวันไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อยนะครับบางทีเนี่ยบอกจะทำวันนี้ก็ไม่ทำพอถึงวันพรุ่งนี้ก็ไม่ทำอีกแล้วพอไปถึงวันพรุ่งนี้ต่อๆไปก็ไม่ทำเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะครับก็จะแย่นะฮะดังนั้นก็ควรเลิกซะนะครับแล้วมาลงมือฝึกฝนให้จริงๆจังๆนะครับผมซึ่งตรงนี้ผมบอกเลยว่าถ้าทุกคนเนี่ยมองเห็นถึงความสำคัญของการฝึกฝนนะครับจริงๆเนี่ยไม่เฉพาะเรื่องของการเขียนโปรแกรมนะแต่เป็นการฝึกฝนตัวเองในทุกๆเรื่องนะครับทุกคนจะรู้สึกว่าการผัดวันประกันพรุ่งเนี่ยมันเป็นสิ่งที่แบบไม่ควรทำอย่างยิ่งนะครับสำหรับใครที่ต้องการพัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้นนั่นเองนะครับดังนั้นใครที่เป็นอยู่นะครับอยากให้เลิกนิสัยนี้โดยด่วนเลยนะครับโอเคครับถัดจากนิสัยแรกนะครับมาดูนิสัยที่สองนะครับที่ผมเนี่ยอยากให้ทุกคนเลิกเป็นนะครับนั่นก็คือความกลัวนะครับหรือว่าขี้กลัวเกินไปนะครับผมตรงนี้เนี่ยผมจะเห็นเยอะมากเหมือนกันนะครับส่วนใหญ่เนี่ยมักจะเป็นมือใหม่นะครับผมที่แบบยังไม่ได้มีประสบการณ์อะไรมากนะครับหรือบางคนเนี่ยอาจจะเป็นคนที่มีความรู้พื้นฐานมาแล้วนะครับแต่อยากจะไปขั้นสูงขึ้นนะครับแต่ติดตรงที่ว่ามีความกลัวนะครับซึ่งความกลัวในที่นี้เนี่ยนะครับมันก็มีความกลัวหลายแบบนะนะครับไม่ว่าจะเป็นการกลัวการเรียนรู้นะครับการกลัวภาษาหรือว่ากลัวเทคโนโลยีอื่นๆที่ไม่เคยเรียนรู้นะครับผมตรงเนี้ยนะครับผมอยากจะบอกทุกคนว่าไอ้ความกลัวเนี่ยนะฮะมันเป็นเรื่องปกติที่มันไม่ได้เป็นเรื่องร้ายแรงอะไรนะครับแต่การที่ทุกคนเนี่ยอยากจะเขียนโปรแกรมให้เก่งขึ้นนะครับเป็นคนที่พัฒนาตัวเองได้เรื่อยๆเนี่ยนะครับทุกคนจะต้องเลิกกลัวเลิกนิสัยขี้กลัวนะครับผมเพราะผมเคยเห็นหลายๆคนนะครับก็คืออยากจะเก่งขึ้นอยากจะเขียนโปรแกรมเก่งแต่ว่ากลัวกลัวทำผิดพลาดกลัวทำไม่ได้ ทั้งๆที่ยังไม่ได้ลองลงมือทำเลยนะครับก็ตรงนี้อยากฝากทุกคนไว้นะครับว่าทุกครั้งเลยที่ทุกคนเนี่ยมีความรู้สึกกลัวนะครับแสดงว่าทุกคนยังไม่เข้าใจในสิ่งนั้นนะครับหรือถ้าเกิดทุกคนกลัวนะครับผมอยากให้ทุกคนเนี่ยลงมือทำในสิ่งนั้นแล้วความกลัวเนี่ยมันจะหายไปเองนะครับเชื่อผมว่าวิธีนี้ work ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับคือตรงเนี้ยผมไม่อยากให้ทุกคนมีความกลัวแล้วให้มันหลอกหลอนทุกคนอยู่เรื่อยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราไปปล่อยให้ตัวเองเนี่ยกลัวอยู่ตลอดเวลานะครับมันจะทำให้เราไม่กล้าลงมือทำอะไรใหม่ๆแล้วจะทำให้เราเนี่ยไม่สามารถที่จะพัฒนาตัวเองไปได้นั่นเองนะครับดังนั้นความกลัวมีได้แต่เราจะต้องเผชิญหน้ากับมันยิ่งเป็นการเขียนโปรแกรมเนี่ยแน่นอนว่าเราจะต้องเจอปัญหาเจอความผิดพลาดนะครับก็อย่าไปกลัวว่าเราจะทำอะไรผิดคือทุกอย่างเนี่ยมันสามารถที่จะแก้ไขกันได้นะครับไม่ต้องกลัวว่าจะไม่เก่งไม่ต้องกลัวว่าจะผิดนะครับเพราะเราจะต้องผิดก่อนเราถึงจะเก่งขึ้นนั่นเองนะครับผมก็ตรงนี้ครับผมอยากให้คำแนะนำว่าถ้าเกิดใครรู้สึกว่าเป็นคนที่ขี้กลัวมากๆคือกลัวไปทุกเรื่องเลยนะครับอยากให้ทุกคนเนี่ยค่อยๆแก้โดยการที่ลองลุกขึ้นมาทำในสิ่งที่ทุกคนกลัวนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการฝึกฝนการเขียนโปรแกรมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการฝึกภาษาอะไรเงี้ยนะครับค่อยๆทำไปค่อยๆทำลายความกลัวของเราไปนะครับแล้วทุกคนเชื่อผมว่าทุกคนสามารถที่จะพัฒนาตัวเองได้แน่นอนนะครับถ้าทุกคนเนี่ยเข้าใจว่าเรากลัวอะไรแล้วพยายามทำความเข้าใจเกี่ยวกับความกลัวที่เรามีแล้วพยายามก้าวข้ามมันนะครับผมถ้าเกิดทุกคนเข้าใจในสิ่งสิ่งนั้นแล้วเนี่ยทุกคนก็จะไม่กลัวมันนะครับโอเคครับทุกคนทีนี้มาดูนิสัยสุดท้ายนะครับที่ผมอยากให้ทุกคนเลิกเป็นนะครับผมนั่นก็คือการยึดติดกับความ perfect มากเกินไปนะครับตรงนี้ผมจะบอกเลยว่าคนส่วนใหญ่เป็นกันเยอะมากๆนะครับยกตัวอย่างง่ายๆเลยก็คืออย่างเช่นเวลาทุกคนเนี่ยไปเรียนรู้เรื่องอะไรใหม่ๆทุกคนเนี่ยคาดหวังว่าทุกคนจะต้องทำได้ทันทีรู้เรื่องทันทีเข้าใจทันทีซึ่งในความเป็นจริงเนี่ยมันไม่ใช่นะครับในความเป็นจริงเนี่ยในเรื่องนั้นๆนะครับที่ทุกคนจะต้องเรียนรู้เนี่ยบางครั้งเนี่ยทุกคนอาจจะต้องใช้เวลาในการทบทวนเป็นสิบ สิบรอบนะครับกว่าทุกคนจะเข้าใจอย่างลึกซึ้งนะฮะดังนั้นเนี่ยมันไม่แปลกเลยนะครับว่าในครั้งแรกที่ทุกคนทำเนี่ยแล้วทุกคนไม่เข้าใจหรือว่าทุกคนทำผิดพลาดหรือไปเจอปัญหาเจอ error อะไรต่างๆเนี่ยจริงๆเนี่ยก็คือเราเนี่ยยังไม่ได้ชำนาญนั่นเองนะครับแล้วก็อย่าไปคิดมากอย่าไปยึดติดกับความ perfect มากว่าในครั้งแรกเราจะต้องทำถูกทันทีเราจะต้องรู้เรื่องทันทีเราจะต้องเข้าใจทันทีนะครับเพราะว่าไอ้ความยึดติดกับการ perfect มากเกินไปเนี่ยมันจะทำให้ทุกคนเครียดแล้วก็เป็นทุกข์มากนะครับลงมือทำซะนะครับและอย่าไปยึดติดกับความ perfect ไม่ว่าจะเป็นโปรเจกต์ของทุกคนหรือว่าเป็นงานอะไรก็ตามนะครับจำไว้เลยว่ามันไม่มีอะไรที่ perfect ไปหมดนะครับพยายามหาวิธีที่ดีขึ้นหาแนวคิดวิธีการต่างๆนะครับที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะพัฒนาตัวเองได้นั่นเองนะครับดังนั้นก็อย่ายึดติดกับความ perfect มากเกินไปนะครับผมโอเคครับทุกคนก็นี่นะครับเป็นสามนิสัยนะครับที่ผมเนี่ยมักจะเห็นในมือใหม่แล้วก็คนส่วนใหญ่นะครับและผมเชื่อว่านิสัยเราเนี่ยถ้าทุกคนสามารถที่จะแก้ไขมันได้นะครับเลิกเป็นได้เนี่ยมันจะทำให้ทุกคนสามารถที่จะมีความสุขในการเรียนรู้ในการพัฒนาตัวเองมากๆนะครับตรงนี้อยากให้ทุกคนเนี่ยค่อยๆแก้นะครับผมแล้วเชื่อผมว่ามันจะส่งผลดีกับทุกคนมากๆนะครับผมก็ขอให้ทุกคนนะครับมีความสุขในการเรียนรู้และเรียนรู้การเขียนโปรแกรมให้เก่งขึ้นนะครับผมก็หวังว่าวิดีโอนี้ครับจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับหากชอบวิดีโอนี้ฮะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับและรอติดตามชมวิดีโอตอนต่อไปนะครับและเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ สำหรับใครนะครับที่สนใจอยากจะ support ช่องปฏิภาณเพลงพาว Channel นะครับทุกคนก็สามารถที่จะสมัครสมาชิกรายเดือนได้นะครับเพียงเดือนละ สามสิบห้า บาทเท่านั้นนะครับก็จะเป็นส่วนช่วยเหลือ support สนับสนุนนะครับเป็นกำลังใจให้ผมทำคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ต่อไปได้นั่นเองนะครับยังไงผมก็จะผลิตวิดีโอเนื้อหาดีๆแบบนี้ให้ทุกคนเนี่ยได้เรียนรู้ศึกษากันต่อไปนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามและ support ผมเสมอมานะครับขอให้ทุกคนมีความสุขในการเรียนรู้ครับผมแล้วเจอกันครับ